โอ้ยเฟนตกกระปรกมา เฟรลี่เรามาทำอะไรกันคะวันนี้
เรามาทำดูป่า
ดูปลาดูไร่ใช่ไหม
แล้วก็ดูป่า
นี่ดูบรรยากาศรอบๆของเรานะ
เนี่ยมีขาวตำเย็น
ใช่มีแต่ภูเขานี่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วค่ะเฟรลี่มาเร็วไปดูพระอาทิตย์ตกดินกัน สวยนะ อันนี้คือข้าวโพดให้น้ำงามมาก
อยากลงไป
นี่ไง นู่นอุ้ยพระอาทิตย์จะตกดินแล้วสวยอ่ะ
อยากลงไปอ่ะ
ลงไปไหนล่ะคะ
ลงไปเนี่ย
เห็นพระอาทิตย์ไหม กล้องไม่ค่อยชัดดุย
อยากลงไป
อุ๊บอุ๊บอุ๊บ มาแม่จ๋าจับมือ อาบน้ำแล้วนะ อุ๊บเอ้ย
ก็ไปหนึ่ง
ใช่ดูข้าวโพด ข้าวโพดให้น้ำก็คือนี่ เราจะปล่อยน้ำใส่สายน้ำหยดเนี่ยสายนี้เขาเรียกสายน้ำหยด
นี่
ดูลึกเข้าไปยันข้างในยันสุดเลย
มีนี้ด้วย
อันนี้เขาเรียกอะไรข้าวโพดเนี่ย อะไรมันเนี่ย เนี่ยรู้จักไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่แม่จับเนี่ย
ใบ
ใบข้าวโพด
ข้าวโพด
อย่างนี้อ่ะอย่างนี้เรียกอะไรคะ
ข้าวโพด
ใช่ฝักข้าวโพดแล้วอันนี้ล่ะเนี่ยเนี่ยนี่อันนี้อ่ะ เนี่ยเนี่ยที่แม่ดีดอยู่เนี่ย ลำอะไร ลำต้น นี่แล้วอันนี้อ่ะอันนี้อะไรอันนี้อะไรคะนี่อะไร
เนี่ย ไม่รู้อะ
ดอก
ดอกไม้
ดอกข้าวโพด ใช่อย่าไปไอ้นี่อย่าไปจับมันคันอะไรคะ มันล้ม
มันล้มอ่ะ
ใช่
รู้แม่ ไม่อยากเอาข้าวโพด
มันยังไม่แก่ค่ะเนี่ยเขาเรียกแอร์ข้าวโพดนี่ผมมันผมข้าวโพดสวยไหม
ผมมันเหรอ
ใช่ผมข้าวโพดนี่แสดงว่ามันยังไม่แก่ เดี๋ยวพอ
ผมข้าวโพด
มันได้ผลผลิต
ผมข้าวโพดเหมือนผมคนเลยอ่ะ
เหมือนผมคนใช่ค่ะนิ่มไหม
นิ่ม
ไม่ได้สระผมเนี่ยมันก็จะฝืดๆหน่อยถ้าสระมันก็จะลื่นๆใส่ครีมนวด
ใช่ แม่มันมีสองอันนั้นเนี้ย
<laughs> อันนี้สองฝักค่ะข้าวโพดเรียกมันฝัก เดี๋ยวอันนี้คือยังไม่แก่ยังเป็นแอ้มันอยู่เพิ่งออกมายังไม่มีเม็ด
ใช่ ใช่
ยังไม่มีเม็ดถ้ามีเม็ดก็จะเป็น ก็ถ้าเม็ดมันแก่ถ้ามีเม็ดแล้วเม็ดมันแก่ ผมมันอะ
ถ้าตรงหมุนพัก
ผมมันก็จะเป็นสีแดงแบบแดงเข้มแล้วก็เหี่ยว ผมมันจะเหี่ยว แล้วต้องมาสระผมให้มันไหม
ไม่ต้อง
ไม่ <laughs> ต้องเหรอ เอาแล้วแต่ผมมันอาจจะแตกปลายได้นะคะ ต้องสระไหม
แม่เข้าไปไม่ได้นะ
<laughs> ดูดิลึกอยู่นะน่ากลัว
กลัว
น่ากลัวไหม
น่ากลัว
เข้าไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้พ่อจ๋าทำอะไรนู่น พ่อจีนทำอะไร
ฉี่
<laughs> ใช่ไหม
เมื่อกี้เรามาตัดอ้อย พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เรามาตัดอ้อยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปงานตัดอ้อยไปแล้ว
ตัดอ้อยไปแล้ว
ต้องถามพ่อจ๋าว่าพรุ่งนี้เขาไปตัดที่ไหนอีก
เขาไปตัด
ฟัง น้องๆฟังเสียงนะอันนี้เราอยู่แบบในไร่
แล้ว
หุบเขา
ก็มี
พ่อบอกอะไรฮะ
เขา
อะไรนะ เอ้ยฟักทองอยู่ข้างหลังไปดูฟักทองกันค่ะเพื่อนๆโอ้ยอีพ่อ ลงน้ำไม่เป็นไรปะ
เดี๋ยวไปเช็ด
ค่ะเดี๋ยวแม่จ๋าไปเช็ดเอาไปดูฟักทองกันดีกว่า อย่าวิ่งค่ะอย่าวิ่ง นี่สายน้ำหยดอันนี้เขาปิดอย่างนี้คือเขาปิดน้ำอยู่ถ้าเราจะเปิดสายน้ำหยดเราก็เปิดมันก๊อกน้ำเราเลยเปิดไปอย่างนี้แล้วก็จะมีน้ำหยดลงมาใต้สายปิดไว้ก่อนเขายังไม่ได้เปิดปะ
ผมมัน แม่ดูนี่ผม
ใช่ค่ะหูยนี่ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่มาก
อันนี้คือพ่อเอาปลูกเอาต้นไปให้อะไรกิน
ไปต้นมาให้ อ้อยกิน
<laughs> ให้งัว ใช่ไหมคะ
หมอน
พืชอาหารสัตว์
ไม่มา
เฟรลี่ไม่วิ่งดิ จะล้มหรือเปล่า
เดินตรงนี้นะ
อ่ะโอเคค่ะตรงนี้ทางมันทำไมหน่อยทางมันจะเรียบอันนั้นเขาถ่ายแล้วทางมันก็จะ
เรียบ
ขรุขระ นิดนึงค่ะ
แล้วก็เรียบ
อันนี้คือเรียบทางรอยรถไถวิ่งไง
รอยรถไถ
ใช่ อุ้ยอะไรคะ รอยยางรถไถมั้งมา
แม่ลูกอะไรอ่ะ
หลุมรักว้าคิมิโนโตะ หลุมรัก
แม่หนูเห็นยังมดเลยอ่ะ
ระวังระวังสะดุดท่อเฟลลี่ ค่ะค่อยๆเดิน
แม่ดูนี่ สวยงามดี
ว้าว ต้นอะไร อันนี้เขาเรียกต้นอะไร ฟักอะไร
ฟักทอง
โอเค
ต้นฟักทอง
ต้นฟักทองมาดูดิพ่อบอกว่ามันเริ่มออกลูกแล้ว
ไหน
เราต้องให้ลูกมันแก่ก่อนแล้วเราค่อยเด็ดยอดมันไปกิน
ไหนอะ
ใช่ไหม
ไหนอะ
แม่ก็หาอยู่
ลูกไหน
นี่ไง
ไม่เห็นลูกมัน
ลูกมันก็จะอยู่กับดอกมันไงคะ
ล้ม
นี่เริ่มออกลูก
แม่มาดูนี่ค่ะ
ค่ะ ไหนคะ อึ๊บ เห็นไหมมันอุ๊ยอันนี้ดอกยังไม่มีลูกเห็นไหม
จ้า
นี่ลูกมันจะอยู่อย่างนี้
เดี๋ยวให้ดูนะก่อน
ใช่ค่ะ
ลูกใหญ่
ไหน
เหยียบด้วย
นี่ไง อันนี้ลูกใหญ่แล้วหุ้ยต้นแค่เนี้ย แต่ว่าลูกเริ่มใหญ่แล้วนี่ สวยไหม
เดี๋ยวไปเหยียบเสือมั้ย
อย่าเหยียบนะห้ามเหยียบเครือมันนะคะ โอ้ยันต้นนู้นเลยเหรอ
ไม่เอามาตรงนี้นะ
ค่ะป่าห้ามเหยียบเครือมันนะ ฟักทองพ่อก็ให้น้ำหยดเหมือนกัน
โอ้แม่
หุยนี่อีกลูกนึง ได้
มีสองอัน
ใช่อันนี้ต้นอะไรเนี่ย นี่ต้นอะไร เนี่ย
คือมัน
เครือมัน
ไม่มาแล้วไกลมากเลย
อะไรนะคะ
แม่ไกลมากเลย
ไกลมาก อะไรอ้าแขนทำไม ไม่อุ้มเดินเองเมื่อกี้หลุมอะไรนะเจอหลุมอะไรนะที่แม่บอกหลุมอะไรนะ เขาเรียกหลุมอะไรนะคะที่แม่บอก
เดี๋ยวไม่รู้อ่ะ
หลุมรัก
เอาแม่
มันยังไม่แก่ไปเดี๋ยวตอนแก่ค่อย
อยากจับผมมันนะ
ค่ะตอนแก่แล้วก็ค่อยมาดูใหม่โอเคไหม
แม่หนูจับผมมัน
ฮะ
หนูจับผมมัน
พ่อบอกอะไร เปื้อนเปื้อน
แม่หลุมอะไรอ่ะ
หลุมรัก งา
หลุมรัก
ในคิมิโนโตะดิ
นะ มาแกะบิดตัว
เต้นเต้นเต้นให้ดูหน่อยอยา เดี๋ยวแคบ แล้วถ้าเฟลลี่ล้มน่ะเฟลลี่ก็จะเลอะอาบน้ำแล้วไม่ใช่หรือ ฮึบฮึบบึดจับบึดบึด อะไรคะ
ข้ามมาตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้แน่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  แม่จ๋าบอกว่ามันจะล้มค่ะมา <laughs> ทางเรียบๆก็ไม่เดินไปค่ะ อ้าวพ่อเปิดทีแรกเขาเปิดน้ำไว้เหรอทำไมตรงนู้นไม่เห็นมีรอยเปียกเลย ข้างหน้า อ๋อ นี่มันจะซึมซึมลงไปในดินอย่างนี้นะคะรอยเปียก
ไหนอะ
เนี่ยค่ะเนี่ยรอยเปียกน้ำที่พ่อเปิดน้ำหยดไว้ มันจะค่อยๆไล่มา
นี่ค่ะแม่
อ๋อ
มันออกมาค่ะเนี่ย
คือพ่อต้องเปิดทีละครึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทีละครึ่ง
เปิดครั้งหนึ่งก็ต้องเปิดประมาณ40 เส้น พอน้ำมันเริ่มซึมลงดินแล้วเราก็ปิดแล้วก็ มาเปิดใหม่อีก
มันไปย้อมผมมันเนี่ย
นี่คือเปิดแล้ว <laughs> มันย้อมผมอุ้ยสีสวยนะจริงๆอ่ะใช่ไหม
แม
เราก็ย้อมผ่มสีนี้ก็ได้นะสี ผมข้าวโพด <laughs> มันก็จะออกแดงมะฮอกกานีปะค่ะมา
แม่จ๋า แม่ อยากย้อมผมสี ม่วงอ่ะ
เออแม่ว่ามันเหมือนแดงมะฮอกกานีเออแต่ก็ออกสีม่วงจริง
เนี่ยเอา
ค่ะ ย้อมไม่ได้หรอกหนูยังเด็กเกินไปขวดเอาไว้พ่อจ๋าเอาไว้มา ไปเดี๋ยว เราจะกลับ
มาดูใหม่
ใช่แล้วเราก็จะไปไหนคะ กลับอะไร
ไป กลับบ้าน
bye bye เพื่อนๆหรือยังคะ
บ๊ายบาย
ไหนยังไม่เห็นหน้าเลย
บ๊ายบา
สวัสดี
ย
ค่ะ อย่าลืม
อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็ใส่กับไข่ ให้ดูด้วยนะคะ
ค่ะกริ๊งกริ๊ง